รออะไร ให้ฉันได้เป็นเถอะ ความฝัน และนั่นคือ ความฝันของฉัน ในการเป็น ซูเปอร์แมนอ๋อมาเลยนี่คือซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน สิ่งมีชีวิตที่มีพลังมากที่สุดบนดาวโลก
เฟียวจ้า ซูเปอร์แมน อมก็ชิบะอืม ตี ตัด
เฮ้ยเพื่อนมองทางนี้
มา อืม ว้าผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนครับ อ๋อมีคริปโตด้วยอ่ะคริปโตผมด้วยว่ะ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉันกลัวเป็น
เฮ้ยเพื่อน มองฉันนี่ อืม อ๋อกูแตกเฮ้ย อ๋อผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ซุปเปอร์แมน ผมรักผมกลัวเป็น
เฮ้ยเพื่อน ดูนี่นะ คุณเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันกลัวเป็น บ้าไอ้
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนนะฉันรักเลยฉันก็กลัวเป็น
Way better, my wrist out the motherfucker
แต่ว่าผู้คนกำลังล้มตาย
ว้า ว้า ฉันได้เป็นแล้ว ซูเปอร์แมน
เฮ้ยเพื่อน ดูนี่นะ ไม่ว่าแกจะทำอะไรกับซันลูเทอร์ แผนของแกไม่สำเร็จแน่ โชคดีแล้วกัน โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
อ่า I'm Homelander. I'm Homelander.